บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัศศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติ ความเมตตาปราณี ความโปรดปราน และความเป็นสิริมงคลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาพบปะและพูดคุยกันในประเด็นของศาสนาอิสลาม ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราครับ รายการคุณธรรมอิสลามในวันนี้นะครับ เรื่องที่อยากจะมาชวนท่านผู้ชมทุกๆท่านร่วมคิดไปกับผม ในช่วงสำคัญนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของธรรมชาติของศรัทธาครับ ท่านผู้ชมครับ เราเคยมานั่งนึกกันหรือเปล่าว่าครับว่า ความศรัทธาในหัวใจของเรานั้นมีที่มาอย่างไร มีประวัติความเป็นมาอย่างไร แล้วทำไมถึงมีมนุษย์อีกบางส่วนครับ ที่เขาไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มนุษย์อีกบางส่วนศรัทธาต่ออัลลอฮ์และเชื่อในความเป็นพระเจ้าของพระองค์ มนุษย์บางส่วนเกิดร่วมยุคร่วมสมัยกับบรรดารอซูลกับบรรดานบีต่างๆ ได้เห็นได้พบกับมุอญิซาตที่เกิดขึ้นในบรรดามือของบรรดาศาสนทูตเหล่านั้น ทั้งที่เห็นมุอญิซาต ก็มีคนจำนวนหนึ่งในบรรดาผู้ที่ได้เห็นมุอญิซาตก็เชื่อใน ความเป็นพระเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอีกส่วนหนึ่งที่ได้เห็นมุอญิซาตเช่นเดียวกันครับ แต่ว่าพวกเขาปฏิเสธและไม่เชื่อในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะนำมาพูดคุยกันวันนี้ครับ ผมขอยืนยันว่ามนุษย์ทุกคนนั้นเกิดมาบนธรรมชาติที่ รู้จัก พระผู้เป็นเจ้า และเกิดมาบนธรรมชาติที่จะต้องมีความศรัทธาอยู่ในหัวใจ เกิดมาบนธรรมชาติที่รับรู้ว่าตัวเองนั้นเป็นสิ่งถูกสร้าง และตัวเองนั้นมีผู้ที่ทรงสร้างครับ หลักฐานต่างๆในอายะห์กุรอานมากมายด้วยกันครับ รวมถึงหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลายบทด้วยกัน ที่พูดและมีลักษณะความหมาย ในเชิงที่บอกว่ามนุษย์นั้นเกิดมา โดยที่มีความรู้ติดตัวมาว่าตัวของเขานั้นเป็นผู้สร้างและรู้จักพระเจ้าครับ ในอายะห์กุรอานนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ตรัสไว้ในอายะห์หนึ่งนะครับอัลลอฮ์บอกว่าวะอิดอะคอสวะอิดอะคอซะร็อบบุกะมินบะนีอาดามะมินซุฮูริฮิมซุรรียะตะฮุมวะอัชวะอัชฮะดะฮุมอะลาอันฟุซิฮิม อะลัสตะอะลัสตะบิร็อบบิกุมกอลูบะลาชะฮิดนาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสในอายะห์นี้นะครับซึ่งเป็นอายะห์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองของซูเราะห์อันอารอฟครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า และจงรำลึกขณะที่พระเจ้าของเจ้า ได้เอาจากลูกหลานของอาดัม ซึ่งลูกๆของพวกเขาหลังจากพวกเขา และให้พวกเขายืนยันแก่ตัวของเขาเองโดยที่พวกเขาจะตอบคำถามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามว่า ข้ามิใช่พระเจ้าของพวกเจ้าดอกหรือ พวกเขาก็จะตอบว่าใช่ครับ พวกข้าพระองค์ขอยืนยัน จากอายะนี้นะครับก็จะเห็นว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ถาม บรรดาลูกหลานของอาดัม และให้ยอมรับว่า พระองค์นั้นคือพระผู้เป็นเจ้าเราย้อนกลับไปดู ประวัติศาสตร์ในการสร้างมนุษย์ตั้งแต่คนแรกเลยนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างนบีอาดัมซึ่งเป็นมนุษย์คนแรกดังที่พระองค์ได้ทรงเล่าไว้ในอัลกุรอานเช่นเดียวกันนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าว่าวะอิซกอละร็อบบุกะลินมะลาอิกะฮ์อินนีจาอิลุนฟิลอัรฎิคอลีฟะห์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าจงรำลึกถึงขณะที่พระผู้เป็นเจ้าของเจ้า ได้ตรัสแก่บรรดามาลาอิกะฮ์ว่า อินนีจาอิลุนฟิลอัรฎิคอลีฟะห์เราจะสร้างตัวแทน ขึ้นมาบนหน้าแผ่นดินอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงแจ้งเรื่องนี้แก่บรรดามาลาอิกะฮ์ไม่ใช่เพื่อขอคำแนะนำไม่ใช่เพื่อขอความเห็นครับแต่พระองค์ทรงประสงค์ที่จะแจ้งให้บรรดามาลาอิกะฮ์ทราบว่าพระองค์นั้นจะสร้างผู้ที่เป็นตัวแทนของพระองค์ขึ้นมาบนหน้าแผ่นดิน บรรดามาลาอิกะฮ์ทัดทานครับโดยที่กล่าวว่าพระองค์นั้นจะสร้างผู้ที่มาก่อความเสียหายมานองเลือดกันบนหน้าแผ่นดินกันนั้นหรือแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็กล่าวแก่บรรดามาลาอิกะฮ์ว่าพระองค์นั้นทรงรู้ดีในสิ่งที่บรรดามาลาอิกะฮ์เหล่านั้นไม่รู้ เพราะฉะนั้นมนุษย์คนแรกที่ถูกสร้างมาหรือบรรพบุรุษของเรานบีอาดัมอะลัยฮิสสลามซึ่งเป็นพ่อแห่งบรรดามนุษยชาติทั้งหลายนั้นก็ถูกสร้างมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงสร้างนบีอาดัมขึ้นมาเป็นมนุษย์คนแรก พวกเรามนุษย์ในยุคหลังต่อๆมาก็เป็นลูกหลานของนบีอาดัม ในเมื่อมนุษย์คนแรกหรือบิดาแห่งมนุษยชาตินั้นถูกสร้างมาจากพระผู้เป็นเจ้าลูกหลานของท่านลูกหลานของนบีอาดัม ก็ต้องรู้ ในตัวของเขาว่าเขานั้นมีที่มาจากการถูกสร้างจากพระผู้เป็นเจ้าเพราะฉะนั้นไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถที่จะปฏิเสธได้ว่าตัวเขานั้นเกิดมาโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นสิ่งถูกสร้าง มีหลายอย่างด้วยกันครับในตัวของมนุษย์ที่ยืนยันถึงธรรมชาติดั้งเดิมของเขาว่าเขาย่อมรู้ว่าตัวเองนั้นเป็นสิ่งถูกสร้าง และมนุษย์นั้นถูกสร้างมาในสภาพที่อ่อนแอครับ มนุษย์นั้นถูกสร้างมาในสภาพที่อ่อนแอเมื่อเปรียบเทียบกับสัตว์โลกชนิดอื่นๆสิ่งถูกสร้างชนิดอื่นๆอาจจะกล่าวได้ว่ามนุษย์เป็นสิ่งถูกสร้างที่อ่อนแอที่สุดเลยก็ว่าได้ ถ้าเราจะเห็นสัตว์บางชนิดครับเวลาคลอดลูกออกมาใช้ระยะเวลาไม่กี่นาทีครับก็สามารถที่จะลุกขึ้นยืนได้สามารถที่จะเดินได้สามารถที่จะกินนมของแม่ได้และหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันก็สามารถที่จะกินอาหารหลักหรืออาหารที่เป็นอาหารหยาบตามแต่ชนิดของสัตว์แต่ละชนิดใช้กินเป็นอาหาร แต่สำหรับมนุษย์แล้ว เมื่อคลอดออกมามนุษย์อยู่ในสภาพที่อ่อนแอไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองอะไรได้เลยสิ่งที่เขาสามารถทำได้อย่างเดียวครับเพื่อแสดงความต้องการของเขาก็คือการร้องไห้หิวก็ร้องเจ็บก็ร้องปวดก็ร้องหรือต้องการอะไรก็ร้อง ไม่สามารถที่จะสื่อสารกับแม่ของตัวเองได้ ไม่สามารถที่จะบอกไม่สามารถที่จะลุกขึ้นไปจัดการภาระให้กับตัวเองได้แม้กระทั่งการขับถ่ายแม้กระทั่งการกินเพื่อที่จะยังชีพเบื้องต้นก็ไม่สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน ผู้ที่เป็นมารดานั้นจะต้อง ให้นมถึงระยะเวลาสองปีด้วยกันเพราะฉะนั้นอาจจะกล่าวได้ว่ามนุษย์นั้นอยู่ในสภาพที่อ่อนแอ กว่าสัตว์โลกเกือบทั้งหมดเลยก็ว่าได้แต่มนุษย์นั้น ถูกสร้างมาโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นมนุษย์คนแรกและหลังจากนั้นก็เพิ่มปริมาณขยายเผ่าพันธุ์ด้วยกับการอยู่ร่วมกันของชายหญิงซึ่งก็เป็นซุนนะตุลลอฮ์ครับเป็นแนวทางที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางไว้เป็นระเบียบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดขึ้น เพื่อ ควบคุมความเป็นไปของโลกนี้ว่าเผ่าพันธุ์ของมนุษย์นั้นจะขยายเผ่าพันธุ์ด้วยกับการอยู่ร่วมกันของชายหญิง ท่านผู้ชม ที่เคารพทุกๆท่านครับเมื่อเราพิจารณาถึงสิ่งต่างๆที่ผมได้เล่าไปนั้นก็จะเห็นว่ามนุษย์ย่อมรู้ตัวดีว่าตัวเองนั้นเกิดมาในสภาพที่ รับรู้อยู่ตลอดเวลาว่าตัวเองคือสิ่งถูกสร้าง ทีนี้อะไรล่ะครับที่ทำให้มนุษย์จำนวนมากหลงลืมละเลยและกล่าวอ้างปฏิเสธอย่างยโสโอหังว่าตัวเขาเองนั้น เกิดขึ้นมาตามวิถีธรรมชาติบ้างเกิดขึ้นมาจากพ่อแม่แต่เพียงฝ่ายเดียวบ้างโดยที่ไม่ยอมรับถึงสถานะของพระผู้ทรงสร้าง ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งนะครับท่านนบีบอกว่ากุลลุเมาลูดินยูลาดูอาลันฟิตเราะห์ มนุษย์ทุกคนนั้นเด็กทุกคนนั้น ถือกำเนิดมา อาลันฟิตเราะห์บนธรรมชาติ นักวิชาการหลายท่านครับ ให้ความหมายคำว่าบนธรรมชาติ ในหะดีษนี้ว่ามนุษย์ทุกคนเด็กทุกคนนั้นเกิดมาบริสุทธิ์ แต่ผมมีความเข้าใจว่าคำว่าบนธรรมชาติในที่นี้น่าจะมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น นั่นก็คือธรรมชาติดั้งเดิมของมนุษย์เนี่ยอาลันฟิตเราะห์ตรงนี้นั้นหมายถึงเกิดมาบนธรรมชาติที่รู้ว่าตัวเองคือสิ่งถูกสร้างและมีพระผู้ทรงสร้าง แต่อะไรล่ะครับที่จะเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์หรือว่าหันเหเขาออกไปจากธรรมชาติที่ถูกต้องอันนี้นั่นก็คือการอบรมบ่มนิสัยของผู้ที่เป็นพ่อแม่ หรือสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่จะคอย ผลักดันเขา ให้ไปมีความคิดแบบอื่นหรือเปลี่ยนแปลงธรรมชาติดั้งเดิมที่บริสุทธิ์ธรรมชาติดั้งเดิมที่รู้ว่าตัวเองเป็นสิ่งถูกสร้างธรรมชาติดั้งเดิมที่รู้จักพระผู้ทรงสร้างอันเนื่องจากอายะกุรอานอายะแรกที่ผมได้ กล่าวไปนั้น ก็เป็นที่ชัดเจนครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ถามบรรดาลูกหลานของอาดัม ว่า ถามยืนยันถึงการเป็นพระเจ้าของพระองค์และมนุษย์ทุกคนได้เคยตอบคำถามนี้ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับยืนยันในการเป็นพระเจ้าของพระองค์ เพราะฉะนั้นธรรมชาติที่ถูกต้องของมนุษย์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ในหะดีษบทนี้ก็คือธรรมชาติที่รู้ว่าตัวเองเป็นสิ่งถูกสร้างและมีพระผู้ทรงสร้าง และเช่นเดียวกันครับธรรมชาติของมนุษย์ที่รู้สึกรักต่อพระผู้ทรงสร้าง แต่สิ่งที่จะมาบิดเบือนความรู้สึกนี้ทำให้มนุษย์ออกไปนอกจากออกนอกธรรมชาติที่ติดตัวมาก็คือการอบรมบ่มนิสัยของผู้ที่เป็นพ่อแม่หรือ ธรรมชาติที่อยู่รอบข้างสภาพแวดล้อมต่างๆครับที่จะทำให้เขามีความรู้สึกมีทัศนคติเปลี่ยนแปลงไปจากธรรมชาติที่ถูกต้อง ในหะดีษบทเดียวกันนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าฟะอะบะวาฮุยูฮาวิดานิฮิ บิดามารดาทั้งสองนั้น ที่จะทำให้ เด็กคนนั้น ไปเป็นยิวไปเป็นยะฮูดเอายูนัสซิรอนิฮิหรือว่าทำให้เขานั้นกลายไปเป็นคริสเตียนไปเป็น นัสรอนีเอายูมัจยิซานิฮิหรือทำให้เขาเป็นพวกบูชาไฟ ทั้งสามเงื่อนไขนี้ก็คือการกระทำของพ่อแม่การอบรมการสั่งสอนการชักจูงชี้นำของพ่อแม่นั้น คือตัวกำหนดว่าจะทำให้เด็กคนนั้นมีความคิดแบบยะฮูดทำให้เด็กคนนั้นมีความคิดหรือกลายไปเป็นคริสเตียนหรือกลายไปเป็นพวกบูชาไฟ ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งสามอย่างนี้เราก็จะเห็นอีกประการหนึ่งครับว่าท่านนบีพูดถึงเรื่องของอะกีดะห์ เรื่องของอะกีดะห์ก็คือเรื่องของศรัทธาที่อยู่ในหัวใจ เพราะฉะนั้นคำว่าธรรมชาติในที่นี้น่าจะมีความหมายสอดคล้องกับธรรมชาติ ที่เกี่ยวข้องกับอะกีดะห์ก็คือเรื่องของความเชื่อเรื่องของการรู้จักพระเจ้าเป็นสิ่งสำคัญท่านนบีถึงบอกในวรรคต่อมาว่า บิดามารดาทั้งสองนั้นจะทำให้เด็กคนนั้นซึ่งโดยธรรมชาติเนี่ยรู้จักพระผู้เป็นเจ้ากลายไปเป็น ยิวกลายไปเป็นคริสเตียนหรือกลายไปเป็นผู้ที่บูชาไฟก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอบรมของพ่อแม่เช่นเดียวกันครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อถึงตรงนี้ เราทุกคนก็คงจะได้คำตอบและไม่อาจที่จะปฏิเสธได้ว่ามนุษย์ทุกคนนั้น เกิดมาบนธรรมชาติที่รู้จักพระเจ้าและมีศรัทธาอยู่ในหัวใจเป็นเบื้องต้น และหลังจากนั้นก็จะถูกกล่อมเกลาถูกขัดเกลาถูกสั่งสอนด้วยกับพ่อแม่ด้วยกับสภาพแวดล้อมให้กลายเป็นผู้ที่ปฏิเสธหรือออกนอกลู่นอกทางที่ถูกต้อง แต่ถ้าหากมนุษย์ ซึ่งอาจจะหลงออกไปนอกทางแล้วอาจจะได้รับการเลี้ยงดูให้ออกนอกธรรมชาติหรือเราอาจจะเรียกได้ว่าธรรมชาติเบื้องต้นนั้นคำว่าฟิตเราะห์ก็คือศาสนาที่ถูกต้อง ศาสนาที่ถูกต้องคืออะไรที่เป็นบรรทัดฐานของบรรดา รอซูลทุกๆท่านที่ถูกส่งมาบนโลกนี้นั่นก็คือทุกท่านจะต้องมายืนยันถึงอะกีดะห์ถึงเตาฮีดถึงความเป็นเอกภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือแกนสำคัญ แม้ว่าบทบัญญัติต่างๆของรอซูลแต่ละท่านจะมีความแตกต่างกันเพื่อให้สอดคล้อง กับ สภาพของแต่ละยุคแต่ละสมัย ลักษณะของการละหมาดลักษณะของการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์การถือศีลอดของนบีแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันแตกต่างกันไป ตามแต่ยุคตามแต่สมัยให้มีความสอดคล้องกันแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่แกนหลักสาระสำคัญที่นบีทุกท่านรอซูลทุกท่านผู้ที่ถูกส่งมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆท่านจะต้องเรียกร้องไปสู่สิ่งเดียวกันนั่นก็คือเอกภาพของอัลลอฮ์การเป็นพระเจ้าการเป็นพระผู้ทรงสร้างการเป็นผู้ที่มีลักษณะที่ครบถ้วนสมบูรณ์มีพระนามที่สวยงาม เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นไม่อาจที่จะมีผู้อื่นมาร่วมลักษณะเหล่านี้ได้นั่นคือสิ่งสำคัญที่รอซูลทุกท่านจะต้องมาสอนและเป็นธรรมชาติดั้งเดิมของมนุษย์ที่ทุกคนจะต้องรู้สึกเช่นนี้ ในเมื่อมีหลายปัจจัยที่อาจจะทำให้มนุษย์หลงออกไปจากทางที่ถูกต้องหลุดออกไปจากธรรมชาติที่ถูกต้องที่ติดตัวของเขามา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะส่งรอซูลส่งบรรดาผู้ที่ชักชักจูงชี้นำและแนะแนวทางที่ถูกต้องให้กับพวกเขา แต่ถ้าหากว่ามนุษย์คนไหนไม่ได้รับแนวทางเหล่านั้นจะอาศัยสัญชาตญาณโดยธรรมชาติครับสำหรับมนุษย์ที่คิดที่ใคร่ครวญในสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์สร้างเขาก็จะพบถึงความยิ่งใหญ่ของสิ่งที่อยู่รอบตัวหรือแม้กระทั่งในตัวของเขาเองครับ เมื่อมนุษย์ได้คิดได้ใคร่ครวญคำตอบสุดท้ายที่เขาจะได้รับเขาจะต้องสยบยอมต่อความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเห็นซาตเห็นตัวตนที่แท้จริงของพระองค์แต่เขาสามารถที่จะเห็นได้จาก บรรดาผลงานต่างๆสิ่งถูกสร้างต่างๆที่เกิดจากการสร้างของอัลลอฮ์ที่มีความยิ่งใหญ่ แม้กระทั่งเป็นสิ่งถูกสร้างนะครับมีความยิ่งใหญ่ขนาดนั้นและตัวของพระผู้ทรงสร้างนั้นจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท้าทายมนุษย์ทุกคน ให้ค้นหาความจริงตรงนี้อิสลามไม่ได้สอนให้เราหลับตาเชื่อแต่อิสลามสอนให้เรามีความศรัทธาพร้อมกับท้าทายให้มีการพิสูจน์ว่าถ้ามนุษย์ทั้งหลายได้ใคร่ครวญ ในธรรมชาติต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาแล้วเขาจะต้องพบความจริงว่าเขานั้นเป็นสิ่งถูกสร้างและมีพระผู้ทรงสร้างที่ทรงเดชานุภาพมีความยิ่งใหญ่และมีความสวยงามมีความสมบูรณ์อย่างยิ่งเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการสร้างทั้งหมดในโลกนี้ท่านผู้ชมครับ ในเรื่องของความศรัทธาในเรื่องของหลักการอะกีดะห์ในเรื่องของธรรมชาติของศรัทธาที่อยู่ในตัวเรานั้นยังมีอีกหลายแง่มุมที่น่าติดตามครับแล้วเราจะกลับมาเพิ่มเติมความเข้าใจของเราในตอนต่อไปของรายการ คุณธรรมอิสลามในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้จากลาทุกท่านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์